สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพีรวิทย์ สุรพงศ์ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้ผมจะมาท่องศีลข้อที่หนึ่งนะครับ ปาตาติปาตาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ ครับ
อ่ะคนต่อไปครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนศักดิ์บัวใส ชื่อเล่นชื่อทิวครับ วันนี้ผมจะมาท่องศีลห้าครับ ศีลข้อสอง อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ไป
อ่ะคนต่อไป
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิชยากรจันเมืองครับ อยู่ชั้นป หกทับสองเลขที่สิบครับ วันนี้ผมจะมาอ่านศีลข้อสามครับ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิครับ
ไม่เห็นขอบคุณครับเลย
อ่าไม่เป็นไรครับ
อ่า ไม่เป็นไรได้ไงล่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเกียรติมนต์เสือพรหมอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกปีที่สามครับ วันนี้จะมาอ่านศีลข้อสี่ครับ มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
อ่า หมดยังคนสุดท้ายสิบข้อห้ามา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนวิทย์ ดงอินทร์ครับ ชื่อเล่นปังปอนครับ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้พวกเอ้ยวันนี้ผมจะมาท่องศีลห้าข้อที่ห้าครับ สุราเมระยะมัชชะปะมา
ทักขามา
ทัก ทักฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิครับ ขอบคุณครับ
เอ